ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ แปด มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางหุ้นนิกเกอิรอบบ่าย วิ่งรูด เจ็ด กับ สอง จาก เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ สองศูนย์ สองสี่ สองห้า ชุด สาม ตัว เจ็ดสองห้า เจ็ดห้าศูนย์ และ สองห้าสี่ แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูด สาม กับ หก เจาะ สามหก สามสี่ สามสอง หกสี่ หกสอง หกห้า ชุด สาม ตัว สามหกสี่ หกสี่สอง และ สามสี่ห้า แนวทางหุ้นจีนรอบบ่าย วิ่งรูด เก้า กับ หนึ่ง เจาะ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าสอง หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งหก ชุด สาม ตัว เก้าหนึ่งหก เก้าหกสาม และ หนึ่งหกสอง แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่าย วิ่งรูด แปด กับ สี่ เจาะ แปดสี่ แปดสอง แปดหก สี่หก สี่หนึ่ง สี่สอง ชุด สาม ตัว แปดสี่สอง แปดสองหนึ่ง และ สี่สองหก แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูด หก กับ หนึ่ง เจาะ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งแปด และ หนึ่งเจ็ด ชุด สาม ตัว หกหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดเก้า และ หนึ่งเจ็ดแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ